ห้า เรื่องที่คุณควรรู้ภายในเกม Night Crows ที่จะทำให้คุณเล่นเกมนี้ได้ง่ายมากขึ้น สายฟรีอย่างเราบอกเลยว่าจะทำให้คุณสามารถผ่านคอนเทนต์หลังๆได้ easy อย่างมาก แต่ก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up โอเคครับเพื่อนๆก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม Night Crow กันอีกเช่นเคยกันนะครับใน part นี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมมี ห้า เรื่องควรรู้สำหรับสายฟรีที่ทำให้คุณเล่นเกมเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้น ซึ่งในส่วน part แรกๆนะครับสำหรับ หนึ่ง วันทำอะไรบ้างกับเริ่มต้นใหม่ในวันแรกควรมีอะไร อันนี้ก็สามารถกดที่ตัว i ทางด้านขวาได้เลยนะครับหลังจากเล่นมาสักพักนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยจะเริ่มติดด่านแล้วเว้ยสำหรับด่านที่จะเริ่มติดกันนะครับจะเริ่มตั้งแต่บทที่ สิบเก้าขีดสาม ยี่สิบเอ็ดขีดสี่ แล้วก็ในส่วนของ ยี่สิบสี่ขีดสาม ประมาณนี้ ซึ่งมันจะเป็นบทที่เริ่มยากขึ้นแล้วนะครับมันจะไม่ได้ผ่านง่ายๆโดยการแค่ auto ก็ผ่านนะครับเราจะเติมในการหลบ skill ล่อบอสวิ่งวนนู่นนี่นั่นในหลายอย่างที่ทำให้เราเนี่ยสามารถผ่านในจุดๆนั้นได้ง่ายมากขึ้น แต่กว่าที่เราจะไปถึงจุดๆนั้นได้ครับ สิ่งที่คุณควรเตรียมพร้อมอันดับแรกเลยนั่นคือ การตีบวกของนั่นเองสำหรับมือใหม่หรือว่าสายฟรีนะครับ อุปกรณ์ที่ตัวเกมแจกต้องเข้าใจก่อนว่า ตัวเกมแจกอุปกรณ์ให้เราค่อนข้างที่จะเยอะมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธหลัก อาวุธรอง แล้วก็อุปกรณ์สวมใส่ประดับต่างๆ คือตัวเกมแจกให้หมดครับสำหรับประดับอีกาเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับในวันที่ สาม กับวันที่ ห้า นะครับ ตัวเกมจะทำการแจกให้ และเพื่อนๆจะต้องทำการตีบวก บวก หนึ่ง คืออยู่ใน safe zone แต่ถ้าบวก สอง ขึ้นไปมีโอกาสแตกและไอเทมชิ้นนั้นหายไปสำหรับใครอยากบวกเพิ่มนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยได้ status ที่สูงมากยิ่งขึ้น สามารถหาของไปขายแล้วก็มาทำการซื้อประดับอีกาในร้านค้าได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนละกันก็ถ้าใครรับความเสี่ยงได้ในส่วนนี้ก็จัดการได้เลยนะฮะ เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้วนะครับ เราทำการบวกทุกอย่างภายในตัวของคุณทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อะไรก็ตามครับ พยายามดันบวกให้อยู่ใน safe zone ทั้งหมดนะครับ จะไม่แนะนำให้ดันไปบวกแปดบวกเก้านะครับ เพราะว่าเวลาเราบวกที่สูงขึ้นนะครับ บวกแปดบวกเก้าเนี่ย เราจะต้องรับความเสี่ยงในจุดนี้ด้วยว่าอุปกรณ์มันอาจจะเสีย หรือว่ามันอาจจะหายไปเลย เมื่ออุปกรณ์หายไปเลย เราจะต้องไปหาอุปกรณ์ใหม่ ถ้าไม่มีอุปกรณ์เราไม่สามารถใช้ skill ในจุดนั้นได้นะครับ ก็เอาจริงๆก็มันก็เพิ่มมาแค่หนึ่งเองอะเอาผมว่านะ เอาแค่เจ็ดก็เพียงพอแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราไปรอทำอุปกรณ์ระดับสีฟ้าจากหลังๆนั่นเอง เราก็ทำการตีบวกทุกอย่างครับ เมื่อเราตีบวกทุกอย่างเนี่ยจะสังเกตว่า status ของเราเนี่ยจะขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเติบโต อันนี้คือค่ารวมนะ อันนี้จะเป็น damage ความเร็วโจมตีแม่นยำแล้วก็ป้องกัน ต้องเข้าใจก่อนว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนสายมาเล่นสายดาบคู่นะครับ จากตอนแรกเล่น หอกนะครับอืมเล่นตอนแรกเล่นหอกนะ พลังผมก็หายไปประมาณ สี่พัน นะครับ เพราะว่าอาวุธมันก็ไม่ได้ระดับสูงแล้วก็แฟชั่นก็ไม่ใช่ระดับสูงนะครับ อันนี้ส่วนที่หนึ่งที่ตัวเกมแจกนะครับ อย่างต่อไปครับ ส่วนที่สองครับ นั่นคือพวกแร่ในการ craft ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแร่ควอสพาไพนะครับ ไอ้พวกเนี้ยคือตัวเกมก็แจกเช่นเดียวกันครับสำหรับการ craft อาวุธฟ้า สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องฟาร์มหาเพียงอย่างเดียวครับ นั่นคือโมริออน สิบ เม็ดในการ craft อาวุธสีฟ้านั่นเอง ในส่วนของการสร้างอาวุธสีฟ้านะครับผม เนี่ยที่เหลือตัวเกมแจกให้เราหมดครับ คุณหาแค่นี้มา คุณก็สามารถ craft อาวุธสีฟ้าได้ และที่สำคัญแฟชั่นภายในเกมสำหรับ skin สีฟ้านะครับ skin อาวุธแบบนี้ ตัวเกมก็แจกให้เหมือนกันครับ หลังจากที่คุณผ่าน สิบเก้าขีดสาม นะครับผม มันจะเป็นนี้นะ นี่ เป็นหอกอันเนี้ย เป็นแบบเลือกนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกตามที่เราต้องการได้นะครับ แต่ผมก็เผลอเลือกหอกไปแล้ว พอรู้สึกว่าวันนี้มันรู้สึกว่าสายหอกมันไม่ใช่แนวนะครับ ผมก็เลยเพิ่งมาเปลี่ยนเป็นดาบคู่นะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ค่าพลังก็ต่างกันประมาณ พัน ถึง สองพัน โดยประมาณนะครับผม เดี๋ยวไว้ทำอาวุธฟ้ามันน่าจะชดเชยในส่วนนี้ให้เราได้เหมือนกันนะครับ นี่ ก็ในส่วนนี้คือตัวเกมแจกให้เพื่อนๆทั้งหมดนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับ และหลังจากนั้นในส่วนของการเปลี่ยนคลาสในคลาสสองในอนาคตหรือแม้กระทั่ง การเปลี่ยนอย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวตัวเกมจะมีแจกให้เราเหมือนกันนะครับ บอกเลยว่าเพื่อนๆสามารถได้รับทุกคนแน่นอนในหัวข้อที่หนึ่งเนาะ อย่างต่อไปครับ เราต้องเข้าใจในส่วนของการใช้ยา buff กันหน่อยละกันนะครับสำหรับการใช้ยา buff ในเกมเนี่ยจะสังเกตว่าคุณเห็นทางซ้ายผมไหมนี่คือยาและ buff ต่างๆ ภายในเกมที่ผมหามาได้ไว้ทุกคน ซึ่งผมไม่ได้แบบสายเติมหนักอะไรก็ตามนะครับ ต่อให้ผมเติมไปพันสองพันแต่ถามว่าผมเกลือมันก็ไม่ได้ต่างกับแบบคุณที่แบบไม่ได้เติมนะครับ เอาจริงอ่ะผมแทบไม่มีอะไรที่มันแบบ แสดงออกว่าเอ้ยเนี่ยผมเติม <laughs> เอาจริงอ่ะอันนี้ก็จะเป็น buff ที่เราสามารถหาได้นะครับสำหรับ buff ที่หาได้อันดับแรกๆเลยนะครับผมนั่นก็คือในส่วนของ buff ที่ตัวเกมแจกอีกแล้วนะครับผมนี่ buff พวกนี้ครับเวลาเราเดิน quest หลักครับตัวเกมแจกให้เราเช่นเดียวกันครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ buff แม่นยำนะฮะ อันนี้ก็เป็น buff แม่นยำเหมือนกันแม่นยำป้องกันอันนี้ ความเร็วโจมตีความเร็ว skill นะครับอาหารโจมตี damage ระยะใกล้ถ้าคุณเป็นธนูเวทก็ใช้เป็นของเวทธนูก็ใช้ระยะไกลไป แล้วก็ใบพวกนี้ก็แจกเดียวเหมือนกันนะครับก็คือป้องกันห้าแล้วก็แม่นยำ พี วี อี สอง ป้องกัน พี วี อี สอง ซึ่งพวกนี้สามารถหาซื้อได้นะเว้ยจะอาจจะหาซื้อยากหน่อยก็จะเป็นในส่วนของยาสกัดพิทักษ์อันนี้จะแพงหน่อยแล้วก็ยา อี พี แต่ถามว่ามีแจกไหมก็มีแจกในการทำ quest รองนั่นเองแต่ใช้ในส่วนของการบอทแบบให้มันเกิดประโยชน์ดีกว่านะครับผมอันนี้คือสิ่งที่ตัวเกมแจกเบื้องต้นและนอกจากนี้ครับเวลาเราไปผ่านด่านไม่ไหวนะครับมันก็มีในส่วนของการ craft ยาเทพสำหรับการ craft ยาเทพเนี่ยเพื่อนๆจะต้องมีการเรียนเฉพาะทางก่อนสำหรับการเรียนเฉพาะทางนะครับก็จะเป็นน้ำยาแบบนี้และที่สำคัญครับไอยาเนี้ยมีขายในร้านค้ากิล เห็นไหม ถ้าไปซื้อก็จะต้องเสีย ห้าสิบ เพชร แต่ถ้าคุณไปซื้อในร้านค้ากิลคุณก็จะไม่เสียเพชรเลย และคุณก็สามารถ craft ยาเทพได้ที่จะบวกในส่วนของ Critical Damage แล้วก็ Damage สองเท่าห้านะครับอันนี้หาได้ และถ้าคุณสามารถ craft และบังเอิญติดสำเร็จครั้งใหญ่ครับอันนี้เอาไปขายได้นะเว้ยทุกคน ก็ลองขายดูนะครับขวดละ สองร้อย สามร้อย แล้วแต่เซิร์ฟละกัน มันก็จะสามารถขายได้ แต่มันจะมีการจำกัดในการ craft ต่อวันนะครับ เห็นไหม คือแค่หัวข้อที่สองตัวเกมก็แจกให้เราเยอะพอสมควรแล้วใช่ไหมครับ เมื่อคุณมีทุกอย่างแล้ว คุณกินยา buff และคุณก็ทำงานลงไปสู้กับบอสในด่านที่ สิบสาม สิบเก้าขีดสาม ได้เลย แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นธนูยิงสองนัด กระโดดหลบ แล้วก็ยิงหลบยิงก็คือยิงถอยยิงถอยประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นหอกก็ตีวิ่งวนตีตีแล้วก็วิ่งวน พยายามเลี้ยงเลือดให้อยู่ใน rate ประมาณ สองร้อย จนถึง ห้าร้อย นะครับ อย่าให้ต่ำกว่านี้นะครับ ไม่นั้นอาจจะโดน damage one hit ตายนะครับ แต่บอกเลยว่าสามารถผ่านได้ อาจจะตึงๆหน่อยในด่านที่ ยี่สิบเอ็ดขีดสี่ แต่ถ้าดูใน stream ครั้งล่าสุดของผมเนี่ย ผมก็สามารถผ่านมาได้นะทุกคน แต่อาจจะนานนิดหนึ่ง แต่บอกเลยว่าสามารถผ่านได้แน่นอน อย่างต่อมาครับ อย่างที่สามนั่นคือการจัดปาร์ตี้ในการฟาร์มนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มอะไรก็ตามครับ การจัดปาร์ตี้จัดว่าเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้คุณเก็บเวลได้เร็ว ถามว่าการจัดปาร์ตี้มันช่วยให้เราเก็บเวลได้ไวยังไงครับ ต้องเข้าใจว่าเวลา quest ที่เพื่อนๆจะต้องทำใน quest หลักเนี่ย จะสังเกตว่ามันจะต้องตีมอนเว้ย และไอมอนที่เราต้องตีเนี่ยร้อยสามสิบตัว ร้อยสามสิบตัว เลเวลมันสูง โอกาสตี miss มันเยอะหรือว่าตีไม่โดนนั่นเอง การจัดปาร์ตี้จะช่วยให้คุณสามารถเคลียร์ตรงนี้ได้เร็วขึ้น ไม่ต้องโฟกัสว่าเอ้ยเราจะต้องตีมอนตัวนี้ได้ อี พี หนึ่งพัน สองพัน ไม่ต้องซีเรียส เอาจำนวนมากกว่าปริมาณ อี พี เว้ย และเราจะได้ อี พี จาก quest หลักเยอะพอสมควร เยอะกว่าการตีบอลทีละตัวแบบคนเดียวนะครับ เห็นไหม ถ้าผมตีครบ หนึ่งร้อยสามสิบ ตัว quest ที่ผมได้มา อี พี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โคตรเยอะ พร้อมเงินอีกประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะทุกคน เห็นไหม อันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะคุ้มมากกว่า แทนที่เราจะเน้น อี พี คนเดียวแบบเยอะๆแบบพันสองพัน มีบวกอีก เจ็ดแปดร้อย อะไรเงี้ย ปริมาณดีที่สุดนะครับ ช่วยกันตีเร็วนะฮะ ถ้าเจอใครเป็นกระจุกกระจุกในการทำ quest ก็เชิญเข้าปาร์ตี้ได้ วิธีการปล่อยบอทแล้วเราอยากได้ปาร์ตี้ง่ายๆครับ มันมีกดที่สามขีดฮะทุกคน ไปที่ตั้งค่า จากนั้นไปที่คำว่าสะดวกสบาย ในส่วนของคำว่าความสะดวกเนี่ย มันจะมีในส่วนของการส่งคำเชิญปาร์ตี้ มีการอนุมัติคำเชิญปาร์ตี้อัตโนมัตินะที่เปิดได้เลยนะ เวลาใครขอเข้ามาเราก็ได้รับได้เลย แล้วก็เวลาเขาขอเรา เราก็จะสามารถรับของเขาได้เลย มันจะสะดวกในการบอทของเรานั่นเอง อันนี้เป็นอะไรที่โคตรดีนะครับผม เวลาทำคอนเทนต์อื่นๆ หรืออะไรก็ตามครับพามไปเป็นตี้ ถ้ามีพระอยู่ในตี้จะดีมากๆ ตอนนี้ตี้ผมกำลังขาดพระอยู่เลย คือพระเป็นอาชีพที่มี buff ที่ดีมากๆในการฟาร์มในช่วงหลังๆนะครับ ใครที่เป็นพระที่ยังไม่มีตี้ประจำก็สามารถมาตี้ประจำกับพวกผมกันได้นะฮะทุกคน อย่างต่อมาครับผมอย่างที่สี่นั่นก็คือการขายของสามารถหาเพชรในเกมมาหมุนได้นะครับต้องบอกว่าเพชรในเกมเนี่ยมันมีมูลค่านะเว้ยเอาจริงๆถ้าอาจเปิดตอนเลเวลสี่สิบห้า อัตราก็จะคือหนึ่ง Crow เท่ากับ แปดสิบ เพชร แล้วเราสามารถหาภายในเกมได้ก็คือการขายของในตลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโมริออน หนังหยาบแร่เหล็ก แล้วก็แร่ควอตซ์ทุกอย่างมีมูลและเป็นสิ่งที่ทุกคนใช้งานและที่สำคัญ drop โคตรยาก เอาจริงถ้าขายจริงๆก็อาจจะขายโมริออนก็ได้ครับอ่าเขาขายปกติก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยสามสิบ ต้องบอกก่อนว่าแล้วแต่เซิร์ฟนะครับ แล้วแต่เซิร์ฟบางคนก็อาจจะร้อนๆหน่อยก็อาจจะขายเร็วนะครับ นี่ราคาแรงหน่อยก็ สองร้อยเจ็ด ต่อชิ้นนะครับ หกร้อยยี่สิบสาม เพชรอะไรประมาณนี้ ก็แล้วแต่เซิร์ฟแล้วกันนะครับ ราคามันไม่แน่นอนนะ บางเซิร์ฟก็ถูก บางเซิร์ฟก็แพงขึ้นอยู่กับอัตราการ drop แล้วก็ความต้องการซื้อของคนในเซิร์ฟนั้นๆนะครับผม แล้วก็หาของมาขาย นี่ของมาขายต่างๆ คือสามารถขายแล้วก็หาเพชรในจุดนี้ได้เหมือนกัน ถ้าคนไม่รีบก็ใช้ราคาที่แพงขึ้นมาหน่อยนะครับ บวกอีกสัก สี่ถึงห้า เพชรอะไรประมาณนี้นะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คืออย่างที่ห้า การวางแผนสร้างของขายในอนาคต ต้องบอกกันก่อนว่าตัวเกมเนี่ยใจดีและเอื้อให้กำให้สำหรับสายฟรีอย่างมาก ถ้าถามว่าเอื้อยังไงครับ คือตัวเกมมันมีระบบของการสร้างของหรือว่ารับจ้างสร้างของนั่นเอง โดยวิธีการรับจ้างครับก็คือคุณจะต้องเตรียมวัตถุดิบมาทั้งหมด และมาจ้างผมทำ โดยปกติแล้วตัวเกมในส่วนของการ craft นะครับ มันจะมีการสร้างเฉพาะทาง ซึ่งในการสร้างเฉพาะทางครับ มันมีทั้งหมด สี่ ทางก็คือวินัยนะครับที่จะเป็นพวกอาวุธสายประชิดนะครับ พุ่งทะยานสายไกลพวกธนูแล้วก็ assassin แล้วก็แปดเปลืองจะเป็นเวทแล้วก็พระนะครับ ซึ่งมันสามารถ craft ตรงสายของแต่ละตัวได้นะครับ ซึ่งในส่วนนี้เราสามารถจ้างได้เว้ย ปกติแล้วถ้าเราสร้างเองเนี่ยครับ เนี่ยมันจะจำกัดแค่ระดับสีฟ้าตรงนี้ครับ อันนี้คือสิ่งที่เราสร้างเองได้ แต่หลังจากนั้นครับ คุณจะต้องไปทำการจ้างคนที่มีความชำนาญด้านนั้นๆในการสร้าง ซึ่งในส่วนนี้เพื่อนๆจะต้องตัดสินใจกันเองนะว่าเพื่อนๆจะเลือกสายไหน ซึ่งแต่ละสายมีการจ้างที่แตกต่างกัน และที่สำคัญเวลาคุณเลือกสายแล้วครับ คุณจะต้องทำการเก็บระดับก่อนนะฮะทุกคน มันจะเริ่มตั้งแต่ระดับฝึกหัด คล่องแคล่ว ชำนาญ เชี่ยวชาญนะครับ ไล่ไปเรื่อยเห็นไหม นี่ก็คือระดับ แต่ต้องบอกว่าการขึ้นจากระดับสองไประดับสามเนี่ย คุณจะต้องใช้ อี พี อยู่ทั้งหมด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน อี พี นี้หาได้จากไหนก็คือการ craft ของนั้นซ้ำๆนะครับ เห็นไหม craft ไปเนี่ยคุณจะได้ เจ็ดพัน และที่สำคัญนอกจากคุณ craft เองแล้วนะครับ ถ้าบังเอิญโอ้โห โชคดี สำเร็จครั้งใหญ่นะครับ มีโอกาสได้แบบข้ามขั้นไปเลย หรือมีบางชิ้นนะครับที่คุณสามารถขายได้นะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยต่อให้การล็อกในการสร้าง ถ้าสำเร็จครั้งใหญ่ขึ้นมา คุณสามารถขายชิ้นนั้นได้เลยนะครับ เห็นไหมถ้าติดขายได้นะครับ ลงตลาดมีราคา มีมูลค่า ในส่วนนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆครับ เลือกสายที่คุณจะใช้งานว่าคุณจะทำจริงๆเนาะ ส่วนวิธีการรับงานในการ craft นะครับ ก็กดไปที่สามเหมือนเดิม แล้วเพื่อนๆมาดูที่ศูนย์คำขอนะครับ คลิกเข้าไป นี่ก็ไปส่วนคำว่าสร้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายการที่หลายๆคนขอมาครับ ก็กดเข้าไปครับ นี่เขาก็จะมีบอกอยู่ว่าเขา request ยังไงครับ ก็คือระดับชำนาญ โอ้โห ไม่ถึงเนี่ยอันจริง อ่าอันนี้รายการอัญมณี โอ้ห้าร้อยเพชร กดเข้าไปดู ระดับชำนาญในการสร้างนะครับ ถ้าคุณถึงระดับชำนาญแล้วคุณก็กด teleport รับงาน แล้วก็กดสร้างไปได้เลย แล้วคุณก็จะได้รับเพชรกลับมา โดยที่เราจะต้องหักค่าธรรมเนียมในการสร้างออก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ประมาณนี้นะครับผมสำหรับในหัวข้อที่ห้า บอกเลยว่าถ้าเราเล่นจริงๆนะครับ เก็บรายละเอียดมันอาจจะไม่ได้เก่งแบบบุ้มบ้ามในช่วงแรก แต่มันก็จะค่อยๆพัฒนาแล้วก็เก่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคฮะสำหรับใน part นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วย และที่สำคัญใครมี seed เยอะสามารถ support สตรีมเมอร์ช่อง zakkanis ได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ